คน ได้ดอกไม้สวยๆ สีแดงแห่งความรัก ดอกไม้แห่งจิตวิญญาณพลังงาน และที่สำคัญรอยยิ้ม ความเบิกบาน ความจริงใจ ที่อยากมอบให้กับทุกคน สายตา ที่เราได้สื่อกันผ่านโลกอินเทอร์เน็ต ผ่านโลกออนไลน์ ผ่านคลื่นพลังงาน และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องหญิงอยากมอบให้กับทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะเจ้าค่ะ และสิ่งที่น้องหญิงกำลังสร้างสรรค์ และกำลังดำเนินการ และกำลังกระทำ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม สำหรับผู้ที่สัมผัสได้ถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ และท่านทั้งหลายจะถูกเยียวยาโดยคลื่นแห่งความดี คลื่นการคุ้มครอง ในยุคที่